เอา โอ้โห มีแต่ขี้ตม ขี้ตมบักล็อกเลย นะ โอ้โห มีแต่ขี้ตมบักล็อกเลย เป็นจังได้ เป็นจังได้ อ้าว เอามาลงอีกแล้วค่ะ สั่งลงอีกห้าร้อยก้อนค่ะ อ๋อ ทำอะไรก็ลงทุนพี่น้องเอ้ย กว่าสิได้มาบ่แม่นสิได้มาง่ายๆ ฟางก้อนหนึ่งก็ยี่สิบห้าบาท ห้าร้อยก้อนก็ หมื่นกว่าบาท นะคะ โอ้โห แม่ยังนี่ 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 ขี้ตมบักหลอกเลย โอ้ ขี้ตมบักหลอกเลย น้ำแห้งกองลองเลย อ้าว เดี๋ยวเอาน้ำมาให้กิน โอ้โห สี่สหาย ห้าสหาย โอ้โห เป็นตาฮัก เป็นตาแพง อ้าว อ้าว เผือกน้อย อีเผือกน้อย นางเผือกน้อย อ้าว สานี่ก็เอาแมคโครมาขุด ยังบ่ทันได้เอาน้ำมาใส่อยู่ค่ะ ยังบ่ทันได้สูบน้ำมาใส่อยู่ ต้องต่อสายไฟใหม่ก่อนค่ะ ค่อยได ขึ้นมา ดึงน้ำขึ้นมานะคะ เออ อยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะ <laughs> โอ้ย เฮ็ดหยังก็ลงทุนพี่น้องเอ้ย กว่าสิได้มาแต่ละบาท กว่าสิได้มาแต่ละ สตางค์ กว่าสิได้มาเป็นงัวเป็นควายแต่ละตัวต้องใช้เวลาค่ะ เพิ่มความขยันอดทนนะคะ แบบนี้ล่ะค่ะ แปรหญ้าให้เป็นเงิน ถ้าเฮาทำได้เฮาก็ทำนะคะ ตามกำลังที่เฮามี นี่ล่ะค่ะ ตอนนี้ก็เริ่ม ตอนนี้ก็สั่งเพิ่นมา มาลง ห้าร้อยก้อน แต่ยังบ่ทันได้ได้นะ ได้ประมาณร้อยกว่าก้อนนี่ล่ะวะ เพราะว่าห้าร้อยก้อนนี่มันเต็มพุ่นเด้ ร้อยกว่านี่ล่ะ สองร้อยนี่ล่ะวะ เบิ่งก็ได้ ร่องรอยของ ความเสียหายก็เฮ็ดให้เราเห็นจั่งซี้ล่ะค่ะ เรื่องฟืนเรื่องไฟนะคะ ต้องเพิ่มความระมัดระวัง แล้วก็เอามาลงใหม่อีกฟางนะคะ เอาไว้ให้ ควายมันกิน มันแล้งแท้ๆเด้พี่น้อง แล้งอีหลี ค่ะ ถ้าเราบ่มีฟาง ซื้อฟางมาซอย เขาก็ บ่มีหญ้ากินนะ ตัวนี้ โชคเพชรบูรณ์ค่ะ ตัวนี้สิบเอ็ดเดือนได้ดิ เนี่ยตัวนี้สิบเอ็ดเดือน ลูกของเอ่อสายพันธุ์อุทัย เป็นควายสายพันธุ์อุทัยค่ะตัวนี้ โชคเอ้ย โชคครับ โชคครับ เป็นยังไงลูกหึโอ้ เป็นยังไงครับ <laughs> อืม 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 เอามายังกระดอกกระเดีย